ตามติดชีวิตเจ้าหน้าที่เกษตรวันนี้กับภารกิจการลงพื้นที่พบปะเกษตรกรตามบทบาทภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร เขาทำอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอนาเยีย บูรณาการงานร่วมกับหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายในจังหวัดอุบลราชธานี ที่บ้านหินลาดหมู่ 8 ตำบลนาเรือง อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้ามูลค่าสูง ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน มีการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งโอกาสและอุปสรรคที่กลุ่มเกษตรกรมีเพื่อนำไปวิเคราะห์ การจัดทำโครงการเพื่อการพัฒนากลุ่ม นอกจากนี้ยังค้นหาความต้องการของกลุ่ม พบว่าเกษตรกรต้องการการพัฒนาความรู้ด้านการผลิต การแปรรูปสินค้า เช่น ฟักทอง มะขามเปรี้ยวฝักโต อีกทั้งทางกลุ่มยังมีเป้าหมายให้สินค้าที่ตนผลิต ผ่านการรับรองมาตรฐาน GAP และส่งเสริมการผลิตให้ได้ปริมาณมาก เพื่อการแปรรูป อันจะส่งผลให้กลุ่มเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ผลการดำเนินงานร่วมกันในครั้งนี้จะนำไปสู่การของบประมาณ และการหาหนทางในการช่วยกันพัฒนากลุ่ม โดยมีเป้าหมายหลักร่วมกันคือให้เกษตรกรมีความมั่นคงในอาชีพด้านการเกษตร มีรายได้เพิ่มและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สำนักงานเกษตรอำเภอนาเยียขอขอบคุณ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานในพื้นที่ของอำเภอนาเยียทุกหน่วยงาน ขอขอบคุณค่ะ